สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเตะต่างๆนะฮะ มีกำหนดการของคูเรนอัลบาเรสที่จะมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าในการไป pre-season ก่อนเริ่มฤดูกาลมาฝากกัน รวมไปถึงเออร์ลิง haaland นะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเสร็จสิ้นภารกิจในการเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์ทำภารกิจกับสโมสรในการถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ บินไปอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเจ้าตัวตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ทำอะไรเสร็จไปแล้วบ้าง กับสโมสรเรา รวมไปถึงมีข่าวเชื่อมโยงซื้อขายอเล็กซานโดร ซินเชนโกนะครับ ก็ได้รับการสนใจจากทางอาร์เซนอลอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไอ้ปืนใหญ่นี้ก็เรียกว่าหมายตากาเบรียลเชซุสเราเป็นเป้าหมายแรกของตลาดซัมเมอร์นี้อีกด้วย รวมไปถึงอิลคายกุนโดกันนะครับ อนาคตกับถิ่นเอติฮัดยังไม่แน่นอน เพราะว่าสัญญายังไม่มีความคืบหน้า เจ้าตัวเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดบอกใบ้นะครับ เป็นในๆถึงอนาคตของเขากับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรา ปิดท้ายกันที่ข่าวเกี่ยวกับดาวรุ่งนะครับ มีเซาท์แฮมป์ตันทีมนักบุญจากพรีเมียร์ลีกสนใจดึงตัวผู้เล่นดาวรุ่งของเราเนี่ยอยู่ในข่ายถึง สี่ คนเลยจะเป็นใครบ้างเดี๋ยวติดตามกัน โดยไปถึงกาลาตาซารายเป็นอีกทีมหนึ่งที่ต้องการดาวรุ่งของเราไปใช้งานในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นข่าวข่าวคราวทั้งหมดนะครับ ประเด็นทั้งหมดที่ผมจะนำมาพูดถึงในคลิปคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับ แฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปไม่อยากพลาดไลฟ์สดต่างๆใน Channel TCityzens อย่าลืมกดกระดิ่งถูกใจเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก Channel Channel นี้นะครับ ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยทุกๆท่านเลยนะฮะ อยากจะนำสินค้ามาโปรโมท try in อยากจะลงโฆษณา สามารถติดต่อได้ที่ผมโดยตรงที่ contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิป ทุกๆไลฟ์เลยผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะฮะ เมื่อวาน <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ทำคลิป ข่าวประจำวัน เมื่อวานก็มีภารกิจนิดหน่อย นะฮะ ก็น้องชายสุดที่รักของผม นะครับ รับปริญญาหลายคนอาจจะรู้จัก นะครับ น้องปอเช่ทรินิตี้ นะเมื่อวานก็เดินทางไปร่วมยินดีกับน้องนั่นแหละนะครับ ก็เลยขออนุญาตพักทำคลิป หนึ่งวัน นะฮะ วันนี้ก็กลับมานะครับ รวบรวมอัปเดตข่าวสารของรอบวันเมื่อวาน แล้วก็ถึงช่วงเช้าของวันนี้นะ เมื่อคืนก็เท่าที่จะหาได้นะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ เริ่มแรกกันด้วยประเด็นของเออร์ลิง เบราท์ haaland นะครับ ก็จริงๆเจ้าตัวเดินทางมานะเดินทางมา เรียกว่าตรวจร่างกาย จริงๆตรวจร่างกายรอบสองที่บาร์เซโลนาใช่ไหมแล้วก็บินมาที่แมนเชสเตอร์ แล้วก็มาปฏิบัติภารกิจกับทางสโมสรของเรา ก็มาร่วมรับประทานอาหารข้ามกับพวกบอร์ดบริหารตั้งแต่วันแรกที่บินมาถึงนะครับ รู้สึกจะเมื่อวันเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนจำไม่ได้ แต่เมื่อวานก็น่าจะเป็น เมื่อวานซืนสิเนาะเมื่อวานซืนเมื่อวานซืนเนี่ยมี มีภารกิจด้วยนะครับที่เขาได้ไปถ่าย บทสัมภาษณ์ interview ถ่าย photo shoot กับชุดใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้ารวมไปถึงก็ไปเยี่ยมชมสถานฝึกซ้อมนะครับฟุตบอลอะคาเดมี่ซิตี้ฟุตบอลอะคาเดมี่ไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของสโมสรเรียกว่าเป็นสโมสรทัวร์นะครับของนักเตะใหม่ไปเลยนะครับแล้วก็ถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายสัมภาษณ์เพื่อที่จะ นำมาเผยแพร่ทางช่องทาง Official ของสโมสรในช่วงสัปดาห์หน้านะครับน่าจะเป็นใน YouTube ใน Twitter ใน Facebook ต่างๆนะเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมได้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะฮะเมื่อวานนี้ก็รู้สึกจะบินออกจากแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็นี่ถ่ายรูปคู่กับนักข่าวจากเยอรมันคนนี้นะครับแพทริกเบอร์เกอร์นะครับลงรูปคู่กับ haaland ในทวิต นะครับตอนนี้เนี่ยทั้งคู่รู้สึกจะอยู่ที่ประเทศสเปนนะครับอยู่ที่เมืองมาเบล่านะครับที่สเปนก็เจ้าตัวเองก็มีเรียกว่าไง มี มีบ้านนะครับมีบ้านที่สเปนด้วยแหละสำหรับเออร์ลิง haaland นะนะครับก็น่าจะกลับบินกลับไปพักผ่อนนะก่อนที่จะ บินมาที่แมนเชสเตอร์อีกทีหนึ่งเพื่อเข้าร่วม pre-season กับทัพเรือใบสีฟ้าในช่วงกรกฎาคม นะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีโปรแกรมทีมชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะสำหรับเออร์ลิง haaland นะฮะก็แต่ว่าพวกนักเตะเรือใบสีฟ้าเราหลายคนนะครับมีโปรแกรมเนชั่นลีกกับทีมชาติแต่ผมไม่ได้ติดตามนอร์เวย์นะว่ามีหรือเปล่าอาจจะมีก็ได้ผมยังไม่ได้เช็คนะครับก็นั่นแหละแต่จะมา pre-season อีกทีหนึ่งก็กรกฎาเลยตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจกับซิตี้เรียบร้อยแล้วนะครับรอลุ้นเรื่องเบอร์เสื้อด้วยนะฮะยังไม่มีออกมาเป็นทางการแต่ว่าก็เห็นมีกระแสหลุดๆออกมาว่าเอ๊ะมีภาพหลุดเป็นเป็นเสื้อแมนซิตี้นะเป็นฮาสกรีน haaland เบอร์เก้าแล้วก็แบบอยู่ในโปรแกรม Photoshop Photoshop อะไรเนี่ยนะครับเหมือนจะใส่เบอร์เก้าหรือเปล่าแต่นี้ก็ยังไม่แน่ใจเพราะเชซุส ก็ยังไม่ย้ายออกนะครับเจ้าของเบอร์เก้าคนปัจจุบันก็ต้องรอติดตามดูแล้วกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเผยแพร่ภาพเผยแพร่ออกมาทาง Official ของสโมสรจะมีเบอร์เสื้อของเออร์ลิง haaland เบอร์เก้าออกมาหรือเปล่าหรือเบอร์อะไรหรือยังไม่ชูยังไม่ประกาศเบอร์อันนี้ก็ต้อง รอติดตาม นะครับ ก็ ติดตามกระแสติดตาม ฝีเท้าของเขาได้อีกทีก็น่าจะเป็นช่วงนู้นเลย pre-season นะครับเช่นเดียวกับคนนี้คูรินอาบาเรสนะครับอีกหนึ่งกองหน้าที่เราเซ็นมาตั้งแต่หน้าหนาวแล้วก็ระเบิดฟอร์มฮอตปังอลังเบอร์นะฮะกับริเวอร์เพลท คือเรียกว่าไม่ยอมน้อยหน้า haaland ครับกลัวกลัวนะครับไม่ใช่กลัวหรอกคือแบบ ยิงขู่นะตอนที่ผมพูดไปวันนั้นบอกมันยิงขู่ haaland เปล่าวะ นะแม่งนัดล่าสุดยิงคนเดียวไปหกลูกนะครับเกินไปนะเกินไปยิงแบบว่าเอ้ยนายไม่เจ๋งจริงนี่เราเบียดนายตกตัวจริงเลยนะ haaland อะไรแบบนี้ นะครับแต่ว่าเชื่อว่าทั้งคู่น่าจะมาประสานงานร่วมกันมากกว่าหรือเปล่านะครับในสีเสื้อเรือใบสีฟ้าโดยเรื่องของฮูเลียนบาเรสวันนี้นะครับก็เป็นกำหนดการ นะกำหนดการของเจ้าตัวนะครับที่จะเดินทางมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าในช่วง Pre-season ก็สำหรับฮูเลียนอาบาเรสนะครับมีการรายงานมาจากสื่อ อี เอส พี เอ็น ในอาร์เจนตินานะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่าอาบาเรสนั้นจะเข้าร่วมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเวลาก่อนก่อนที่จะเตะคอมมูนิตี้ชิลด์กับลิเวอร์พูลเนี่ยถึงสามสัปดาห์แล้วก็ทางอาบาเรสนั้นก็จะ เรียกว่าเข้าร่วม pre-season กับแมนซิตี้โดยการไปเตะกระชับมิตรที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับสองเกมนะครับที่มีโปรแกรมตอนนี้แบบหลักๆเลยก็คือคลับอเมริกาเกมแรกแล้วก็เกมที่สองกับบาเยิร์นมิวนิก นะครับ ก็เรียกเรียกว่าทั้งคู่นะครับทั้ง haaland และอาบาเรสจะเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอน นะครับอันนี้ก็เอากำหนดการเกี่ยวกับตัวเขามาฝากกันนะจบไปสองคน haaland อาบาเรสต่อไปเป็นข่าวเชื่อมโยง ขาออกของเราบ้างอย่างโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับล่าสุดไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ดูมีท่าทีที่จะสนใจ แบ็กซ้ายรายนี้ของเราอีกหนึ่งคนหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเองก็หมายตากาเบรียลเชซุสแล้วก็ได้มีการเจรจารู้สึกจะเจรจากันไปประมาณหนึ่งแล้วด้วยนะมีความคืบหน้าในดีลของเชซุสมากกว่า นะฮะตอนนี้ก็ในรายซินเชนโก้เนี่ยเป็นแค่ เพิ่งสนใจ นะครับก็เป็นการรายงานมาจากสายข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราของ Daily Mail อย่างแจ็คโกฮันนะครับเขาก็รายงานว่าตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยนะครับซึ่งมีมิเกลอาร์เตต้าซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยของเป๊ปเนี่ยนะครับคุมทีมอาร์เซนอลอยู่ตอนนี้กำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กซ้ายของเรา แจ็คโกฮันยังได้บอกอีกนะครับว่าตอนนี้เนี่ย อาร์เซนอลนั้น เรียกว่า จับตาดูเฉยๆนะแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนจากการพิจารณาหรือจับตามองเป็น เป็นการยื่นซื้ออย่างเป็นทางการนะครับยังไม่ได้เสนอราคาอย่างเป็นทางการแค่จับตาเฉยๆสนใจและจับตาแต่ยังไม่ได้เสนอเป็นทางการ โดยตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับก็ อาจจะนะครับอาจจะมีความต้องการที่จะย้ายออกเหมือนกันในซัมเมอร์นี้นะครับแต่เขาก็อาจจะต้องพิจารณาส่วนประกอบต่างๆว่าเอ๊ะเขาอยากจะเล่นฟุตบอลยุโรปหรือเปล่าอยากจะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าเพราะว่าอาร์เซนอลอย่าลืมว่าพลาดโควต้า ยู ซี แอล นะครับไปได้แค่ยูโรป้าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่นักเตะด้วยนะครับแต่มีแววเหมือนกันนะครับเพราะว่า โอเคแหละอยู่ที่ซิตี้ไม่ได้เป็นตัวจริงแน่ๆเพราะว่าเดี๋ยวตลาดนี้เนี่ยซิตี้มีแผนเสริมแบ็กอีกไม่รู้จะซ้ายจะขวา นะครับดังนั้นเขาเองอาจจะไม่ได้การันตีตัวจริงในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าหากเขาอยากจะเป็นตัวจริงหรืออยากจะหาความท้าทายใหม่อันนี้ก็ อาจจะมีความเป็นไปได้ในการย้ายออกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยอาร์เซนอลก็จับตามองอยู่นั่นเอง <coughs> โดยสื่ออย่าง Daily Mail นะครับคาดการณ์ว่าถ้าหากโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับอยู่กับแมนซิตี้ต่อไปนะครับในฤดูกาลหน้าเนี่ย ทางบอร์ดสโมสรของแมนซิตี้นะก็จะพิจารณาในการซื้อตัวแบ็คขวาในตลาดนี้ นะครับมากกว่าแบ็คซ้ายเพราะว่า เขาบอกว่าอาจจะโยกให้เจาคันเซโลไปเป็นแบ็คซ้ายไปเลยในกรณีที่ซินเชนโกเลือกที่จะอยู่กับเราต่อนะ ให้ซินเชนโกเป็น spare ของคันเซโลที่จะไปเป็นแบ็คซ้ายตัวจริงของซิตี้ในฤดูกาลหน้าแล้วซิตี้ก็ไปซื้อแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเพื่อที่จะมาเป็น เรียกว่าเป็น squad depth ของฝั่งขวากับวอลเกอร์นะครับให้เรียนรู้คู่กันแข่งกันแย่งตัวจริงฝั่งขวากันไปแล้วเจ้าก็เป็นฝั่งซ้ายซินเชนโกเป็น spare ของเจ้าอะไรไปไปประมาณนี้นี่เป็นการคาดการณ์จากทาง Daily Mail แล้วก็เป็นการรายงานมาจากแจ็คโกฮันของ Daily Mail ด้วยนะครับอีกสื่อหนึ่งที่รายงานเกี่ยวกับซินเชนโกเหมือนกันแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือทาง เอ่อ The Telegraph นะครับโดยผู้สื่อข่าวที่รายงานก็เป็นแซมดีนกับทางไมค์แม็กกราดนะครับก็รายงานบอกว่าแมนซิตี้เนี่ย จะไม่ขวางทางโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับถ้านักเตะและสุดท้ายแล้วนักเตะอยากจะย้ายออกจากทีมเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ ในฤดูกาลหน้านะครับซิตี้จะไม่ขวางนะเทเลกราฟรายงานแบบนี้ แล้วก็แต่นะซิตี้ต้องการค่าตัวในจำนวนหนึ่งซึ่งมากเลยแหละตามที่เขารายงานนะซึ่งมาก ตามสัญญาที่ซินเชนโก้เนี่ยเหลืออยู่กับซิตี้คือสัญญาปัจจุบันของเขาเหลืออยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกสองปี นะครับดังนั้นก็น่าจะโก่งค่าตัวได้ประมาณหนึ่งนะเพราะว่ายังมีสัญญามากกว่าหนึ่งปี นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนนั่นเอง นะฮะก็ถ้าจะให้ตีราคาซินเชนโก้หรอ เราซื้อเขามาไม่ค่อยแพง นะไม่ถึงไม่ถึงสิบล้านปอนด์ด้วยซ้ำ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดผมว่า อืมสองปีผมให้ ยี่สิบห้าล้าน เป็นไงเพื่อนๆว่าไงยี่สิบถึงยี่สิบห้าก็ยังโอเคเราก็ยังกำไรนะ ผมว่า นะใครคิดเห็นอย่างไรกับค่าตัวซินเชนโก้เพราะตอนนี้ไม่ได้มีตัวเลขออกมานะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวซินเชนโก้ก็พิมพ์มา พูดคุยกันได้นะครับคิดว่าซินเชนโก้เนี่ยถ้าจะย้ายจริงๆหรือสัญญาสองปีควรจะค่าตัวสักเท่าไหร่ดีส่วนตัวผมมองไปที่ ประมาณสัก ยี่สิบ กลมๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์ นะครับ โดย ทางเทเลกราฟก็ได้ชี้แจงด้วยบอก detail ของดีลซินเชนโก้ที่จะย้ายไปอาร์เซนอลตอนนี้เป็นที่เข้าใจว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นอยู่นะครับ เหมือนที่ เดลิเมลรายงาน แต่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างนะครับ โดยอาร์เซนอลจะมุ่งเน้นไปที่ดีลของกาเบรียลเชซุสก่อนเป็นอันดับแรกนะที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของอาร์เตต้าในการเสิร์ฟทัพช่วงซัมเมอร์นี้ นะนี่เป็นข่าวเกี่ยวกับซินเชนโก้ นะ ถ้าเสียไปเสียดายไหมเออเสียถ้าเสียเขาไปจริงๆเสียดายไหมก็พิมพ์มาบอกกันได้ ค่าตัวเท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ ในฝั่งของแฟนๆถ้าที่คิดเอาไว้นะครับ ไปกันที่คนต่อไปนะฮะอิลคายกุนโดกัน ก็อนาคตของเขาก็ยังไม่ชัดเจน เพราะว่าก็อยู่ในข่ายเดียวกับสเตอร์ลิงเชซุสนะครับมาเรส เนี่ยเขาก็อยู่ข่ายเดียวกันสัญญาเหลือปีเดียว กุนโดกันเรียกว่าตอนนี้ ได้ออกมาเปิดเผยนะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุด ในสัปดาห์นี้เนี่ยกับทางสื่อในเยอรมันนั่นคือคิกเกอร์นะครับซึ่งเป็นเป็นสื่อที่ เรียกว่าระดับค่อนข้างระดับ tier สูงๆเลยนะครับในเรื่องของความน่าเชื่อถือของเยอรมัน นะครับก็ได้ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับ อนาคตของเขากับแมนซิตี้นะเขาบอกว่าอีกไม่นานนี้นะครับเขาจะจัดการเจรจาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของเขาเองเนี่ยกับแมนซิตี้นะครับเพื่อที่จะ มาดูกันว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่านะครับเรียกว่าจะต่อหรือไม่ต่ออันเนี้ยเร็วๆนี้จะจัดการเจรจาแล้ว นะ กุนโดกันเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะครับดังนี้กับสื่ออย่างคิกเกอร์บอกว่าเราเนี่ยจะนั่งลงคุยกัน นะครับในเวลาที่เหมาะสมและก็แลกเปลี่ยนความคิดแผนการของเราซึ่งกันและกันจากนั้นเราจะมาดูกันว่ามันจะมีทางออกอย่างไร นะฮะกับทั้งสองฝ่าย กุนโดกันบอกว่าในแง่ของฟุตบอลยังไม่มีทีมไหนนะที่ดีไปกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ที่ผมคิดได้ ยิ่งไปด้วยภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาอีกนะครับกุนโดกันบอกว่าผมนี่ คิดว่าแทบจะไม่มี อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเลยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหมายถึงว่าสโมสรเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่แข็งแกร่งแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีสุดๆเลยอยู่ในขาขึ้นสุดๆเลย นะครับเรียกว่าถ้าต่อได้เขาคงต่อนั่นแหละนะจากใจความเนี้ยนะบอกว่าโหไม่มีที่ไหนดีไปกว่าซิตี้เลยตอนนี้คิดไม่ออก นะแต่ก็ต้องรอดูว่าท้ายสุดแล้วเขาจะต่อหรือเปล่าโดยส่วนท้ายของข่าวนี้นะครับเขาบอกว่าแม้ว่ากุนโดกันเนี่ยจะเป็นฟันเฟืองสำคัญของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ตามตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทัพเราตั้งปีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับอดีตสตาร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ช่วงหลังๆไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกๆของเป๊ปในแดนกลางเสมอไป นะครับยิ่งในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยถูกให้นั่งสำรองในเกมสำคัญสำคัญในลีกหลายครั้งหลายครารวมไปถึงในบอลถ้วยด้วยนะครับก็โดน drop กุนโดกันกล่าวเสริมในส่วนท้ายบอกว่าแน่นอนผมเนี่ยต้องการที่จะลงเล่นให้มากขึ้นกว่านี้ในเกมสำคัญสำคัญ อาจจะหนึ่งหรือสองเกม ให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับกุนโดกันบอกว่ามันไม่ใช่ความลับที่ผมต้องปิดบังอะไรผมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ต้องการจะลงสนามเสมอ นะครับแม้ว่าจะย่างเข้าสู่ เลขสามแล้วนะครับสามสิบเอ็ดปีย่างสามสิบสองปีแต่ว่าคุณภาพก็ยังล้นเหลือนะฮะสำหรับฟันเฟืองตัวนี้ในแดนกลางของเราแต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับว่าเป๊ปเองทีมงานเองบอร์ดเองมองเป็นอย่างไรถ้าความต้องการสวนทางกันอย่างกุนโดกันบอกว่าต้องการจะลงเล่นเสมอ และต้องการจะเป็นตัวจริงในทุกๆเกมแต่บอร์ดหรือว่าทีมงานเป๊ปและเป๊ปเองบอกว่าเอ้ยไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าศักยภาพโอเคคุณภาพมีแต่ว่าเรื่อง เรื่อง การ rotation นะครับเรื่อง ตารางการแข่งขันมันค่อนข้างมากอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะต้องมีการพักการอะไรกันบ้างรวมไปถึงเจ้าตัวเองก็อายุมากขึ้นแล้วนะครับอันนี้จะหาทางออกร่วมกันได้หรือไม่ก็รอติดตามเจ้าตัวบอกเร็วๆนี้แหละน่าจะมีการเจรจากันเกิดขึ้น ครับไปที่ข่าวของพวกดาวรุ่งกันบ้างนะฮะล่าสุดทีมนักบุญจากแดนใต้ เซาท์แฮมป์ตัน นะครับเรียกว่าเป็นของแสลงของซิตี้ทีมหนึ่งเลยนะฮะล่าสุดมีข่าวว่าอยากจะยืมตัวดาวรุ่งของเราเข้าข่ายอยู่ในการจับตาของพวกเขาเนี่ยถึงสี่คนเลย นะครับโดย เนื้อหาข่าวที่รายงาน นะครับเขาบอกว่า เอ่อเป็นการรายงานนะครับขออภัยเป็นการรายงานมาจากทาง The Atlantic นะครับ Atlantic ยู เค โดยคนที่รายงานชื่อว่าแดนเชลดอนนะครับรายงานว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยกำลังจับตามองแข้งดาวรุ่งสี่คนเลียมดีแลปกาวินบาซูนูผู้รักษาประตูดาวรุ่งของเราโคพาเมอร์และเจมส์แม็กเอทีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับจริงๆก่อนหน้านี้นักบุญเซาท์แฮมป์ตันเคยให้ความสนใจในตัวของเลียมดีแลปมาเนิ่นนานแล้วนะครับแล้วก็มีความชื่นชอบเลียมดีแลปมากๆเลยซึ่งดีแลปเนี่ยขยายสัญญากับซิตี้ออกไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับในสัญญาของเขาแล้วก็ ถ้าหากมีการย้ายเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เกี่ยวกับดีแลปจริงๆทาง Atlantic ยู เค เนี่ยมองว่าเป็นการน่าจะเป็นการยืมตัวมากกว่าการซื้อขาดเนื่องจากก็สัญญาเหลืออีกหลายปีมากๆเลยถึง สองพันยี่สิบหก นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนผู้รักษาประตูดาวรุ่งของเราอย่าง กาวินบาซูนูคนนี้ นะครับก็ทางเซาท์แฮมป์ตันก็สนใจเหมือนกัน นะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นประสบความสำเร็จในการย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับพอร์ตสมัตเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่ายังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะว่าทางเซาท์แฮมป์ตันนั้นต้องการจะซื้อขาดหรือว่าต้องการจะยืมกาวินบาซูนูกันแน่ ส่วนอีกสองคนอย่างเจมส์แม็กเอทีและก็โคพาเมอร์ นะครับก็เรียกว่า เซาท์แฮมป์ตันก็จับตามองเหมือนกันเพราะว่าทางเซาท์แฮมป์ตันได้รับการรายงานมาว่าสองคนนี้เป็นนักเตะที่พรสวรรค์สูงแล้วก็มีศักยภาพเพียงพอในการเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เข้ามาเติมเต็มในทีมเซาท์แฮมป์ตันเช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องรอดูว่าสี่คนนี้จะมีใครได้ย้ายไปยืมตัวกับเซาท์แฮมป์ตันบ้างนะครับโดย เขาบอกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย นะสื่อเขาบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันนั้นโอ้โห ปั้นดาวรุ่งหลายคนทั้งอาร์มันโดโบรยาที่เป็นตัวยืมมาจากเชลซีนะครับให้ฉายแววเก่งไหนจะทิโน่ ลิฟราเมนโตอีกนะครับ เป็นแบ็คนะครับคนนี้เป็นแบ็คก็ฉายแววเก่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่ซิตี้จะส่งพวกดาวรุ่งเหล่านี้ไป เก็บเลเวลไปเก็บประสบการณ์กับเซาท์แฮมป์ตันกับกุนซืออย่างลาฟฮาเซฮุเซลที่ก็ขึ้นชื่อว่า โอ้โหเป็นกุนซือที่ค่อนข้าง มีประสบการณ์มีคุณภาพคนหนึ่งเลยในลีกพรีเมียร์ลีกของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีกับทางดาวรุ่งหลายๆคนนะครับถ้าหากได้ไปยืมตัวจริงๆแต่อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าทั้งสี่คนเนี่ยคงจะไม่ได้ไปลงเอยกับเซาท์แฮมป์ตันทั้งหมดหรอกนะครับอาจจะมีแค่บางคนเท่านั้นที่ไปลงเอยในการยืมตัวกับเซาท์แฮมป์ตันในช่วงซัมเมอร์นี้ นะครับต้องรอดูด้วยว่าทีมเราจะปล่อยใครไปยืมนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มียืมมาหลายทีมเหลือเกินนะแต่ว่าทีมเราไม่ปล่อยเลยนะดีลงดีแลบดีแลบเหมือนจะปล่อยแล้วตอนแรกแต่ว่าเจ็บใช่ไหมมีอาการบาดเจ็บมารบกวนก็เลยไม่ได้ปล่อย นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าแม็กเอที่กับพาร์เมอร์เนี่ยทีมไม่น่าปล่อยนะ เพราะว่าน่าจะดันเพื่อให้มีบทบาทกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้ามากกว่าเพราะว่าฤดูกาลนี้เจ้าตัวเองก็มีบทบาทเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับทั้งสองคน ปิดท้ายกันที่ดาวรุ่งอีกสองคนนั่นก็คือทาง ไกกี้กับทางคนนี้นะครับยางเคลเอเรล่าซึ่งเป็นนักเตะที่ เป็นอยู่ในสังกัดแมนซิตี้เหมือนกันแต่แมนซิตี้ก็ปล่อยยืมนะครับรู้สึกตอนนี้จะอยู่เรียลโซเซียดัดหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในลาลิก้าสเปนล่าสุดนะฮะมีทางกาลาตาซารายนะครับยักษ์ใหญ่จากทางลีกของตุรกีเนี่ยสนใจสองคนนี้ในการ ยืมตัวนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ก็สื่อที่รายงานมาจากสื่อในตุรกีอย่างโฟโต้แม็กนะครับแล้วก็แปลแล้วก็ถ่ายทอดอีกที โดยทาง turkish football dot com บอกว่ากาลาตาซารายได้มีการเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับไกกี้และยังเคลเอเรล่าในการยืมตัวเพื่อนำมาใช้งานในฤดูกาลหน้า โดมินิกทอร์เรนต์นะครับเป็นกุนซือของกาลาตาซารายตอนนี้เนี่ย ก็ก่อนหน้านี้เคยมี ความสัมพันธ์อันดีกับเป๊ปผู้จัดการทีมของแมนซิตี้เรานะครับสมัยที่อยู่บาเยิร์นบาซ่านะครับก็มีความสัมพันธ์อันดีกันซึ่งเขาเนี่ยอาจจะใช้ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดตรงนี้นะเป็นเครื่องมือในการ ขอยืมแข้งดาวรุ่งสองคนนี้ไปใช้งานกับกาลาตาสลายในช่วงฤดูกาลหน้านะครับเอาจริงๆคือผมคิดว่านักเตะดาวรุ่งคนไหนที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมชุดใหญ่นะ ไปยืมเถอะ ไปยืมกับพวกเนี่ย ยิ่งเป็นสโมสรที่อยู่ในระดับลีกสูงสุดของของแต่ละลีกที่ที่ยืมตัวมาอ่ะอย่างเช่นกาลาตาสลายก็เป็นเบอร์ใหญ่ของลีกตุรกีเงี้ยไปนะครับอย่างน้อยก็มีประสบการณ์ในการลงเล่นระดับ ท็อปลีก นะครับก็ถือว่าโอเค วัยก็กำลังที่จะต้องพัฒนาให้ได้ดีด้วยถ้าหากไปแล้วได้ลงเล่นต่อเนื่องอันนี้ยิ่งเป็นผลดีใหญ่ นะก่อนหน้านี้อย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ถ้ายืมถ้ายืมไปแล้วได้ลงจริงๆนะครับอย่างดีแลบไม่ต้องใครอื่นไกลดีแลบถ้าไปแล้วได้ลงเป็นกองหน้า จริงๆนะครับเหมือนอาร์มันโดโบยาของเชลซีผมว่า จะโชว์ศักยภาพที่ตัวเองมีได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะว่าได้ประสบการณ์นะครับได้การลงเล่นได้เจอกับของจริงในพรีเมียร์ลีกอีกต่างหากนะครับมีแต่ได้กับได้นะก็เชียร์นะผมเชียร์ให้ให้คนไหนที่บอร์ดไม่ใช้จริงๆ นะครับให้ทีมไม่ใช้จริงๆเนี่ยไม่มีส่วนร่วมจริงๆกับทีมชุดใหญ่ไปยืมเถอะนะผมเห็นด้วยเลยน่าจะได้เก็บเลเวลที่ดี กันหลายๆคนเลยสำหรับดาวรุ่งของเรานะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะฮะที่ผมนำมารายงานให้ได้รับฟังกันในวันนี้วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับของผมกับ Channel TCityzens ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายคืนนี้อย่าลืมดูคู่ชิง ยู ซี แอล นะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องถามว่าเชียร์ใคร บ๊ายบายครับ